เราไปนี่ว่านี่ทำเนาะ
ที่คุณยายเป็นคนเลี้ยงเลยนี่
เราไป
บอกเดี๋ยวก่อนกลับก่อน เอาอะไรใส่อันนี้ ไหนอะ
นุ่งวิธีนุ่งอ้าว
ขามันกันอย่างนี้
โอเคผ้าไหมของเรา
ไอ้เจ้ากระโดดเลยตัวแข็ง
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูผ้าไหมสุรินทร์นะคะ คุณยาย เป็นผู้เลี้ยงไหมต้นตำรับเลย
โอ้ย แม่ยิงไงเอง
โอ้นี่เขาให้ดูนะคะนี่เจ้าของผ้าไหมงามๆเดี๋ยวนะคะ ขอนุ่งผ้าไหมก่อนจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะมีในเรื่องของให้ชาวสุรินทร์เรานุ่งผ้าไทยไปทำงาน นะคะเดี๋ยวนะ
ไอ้ก่อนเจ้าจวดมุยเตี้ย
อย่างนี้เลยดีกว่านะคุณยาย
กระเดาคลั่งนะเอง
มาจวด
นุ่งผ้าไทยไปทำงานนะคะ
เสียตัวเลย
เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันกับคุณยายนะคะว่าผ้าไทยงามๆของเราผ้าไหมสุรินทร์เนี่ยดูสิมันงามมาก
โอ้ยเหนื่อยเก่ง
พายายนั่งพายายนั่ง
อะไรกูอีเก่งพูดไอ้กล่อง สวยจะเฮ้ย สวยมาก
วิธีการเลี้ยงไหมวันนาจังบึงก่อนนางจู เริ่มต้นจาก
เสียได้อะเนาะ
เลี้ยงไหมนะคะ
ไอ้จูนาบ่ดิ
เลี้ยงไหมตัวเล็กๆฟักตัวเสร็จแล้วก็จะต้องเก็บหม่อน
มาจากกำเนิดมาจากคนแก่
มาแต่กำเนิด
ก็ตูคนเฒ่าลืม
เลี้ยง อ๋อจาก เที่ยตั้งแต่สมัยนา
สมัยนั้นเสียจน
เขาบอกว่าเขาเลี้ยงไหมตั้งแต่เกิดมาจนอายุ90 ปีตอนนี้
ตะมอนกันเนี่ยจี้ใส่กันเนี่ยจะลืม
ตั้งแต่ก่อนเนี่ยชาวบ้านแถวนี้จะทำในเรื่องของการทำนาเพราะฉะนั้น
ลงไปนี่ไม่นั้น ก็คือไป
ตอนเช้าก็ไปเก็บหม่อน
เก็บหมอน
มาเลี้ยงไหม
แล้วก็จี้ใส่
ตอนสายก็ไปทำนานะคะนี่อันนี้อาแม่
ดูข่าวละเจอามูนละเจโน
ตาบอกว่าทำไมจะขยันแท้
โดยยี่จะไง
แต่สิ่งที่ชาวบ้านหรือว่าคนที่สุรินทร์เราจะชอบทำทุกบ้านเลยก็คือการเลี้ยงไหม
โดยไอ้โดยยี่ใส่จะไงละเจ ออกไป ดึงอันนี้ไอ้โดออกไป
แล้วก็ทอผ้าไหมออกมางามๆ
ไอ้โดเปื้อนตุ้งลงกับไอ้โด
อุ้ยแดงพี่ไปไหน
ในห
ก็
เดี๋ยว
น้าดำนา
สต็อปตรงไหน
รู้เดิมว่านานา
อ๋อหน้าเนาะ ไอ้ เกตมีแล้วก็พกเกตมีแล้วก็เสิร์ชจิตกาไอ้ก็แจ้
เกียร์บีบีก็คือตัว เขาเรียกว่าตัวไหมที่เป็น
ตัวผีเสื้อ
แล้วก็ทำการฟักออกมาเป็นผีเสื้อ
อ่า
ผีเสื้อก็จะผสมพันธุ์กันผสมเสร็จก็จะออกมาเป็นตัวหมอนเล็กๆก็จะเริ่มการเลี้ยง
อืม ใช่ จะเป็นตัวหมอน
แต่ ตัว
จ้ะเราก็จะใส่เป็นกระด้งแล้วก็เลี้ยง
ไทย
เลี้ยง
วิธีการเลี้ยงก็ไปเก็บหม่อนมาเลี้ยงไหม
เก็บหมอนมาซอยก่อนเป็นตัวเล็กๆแล้วก็มาซอย
เริ่มจากตัวเล็กๆเวลาที่จะรู้ว่าตัวหม่อนเราโตขึ้นหรือเปล่าเขาจะมีกินอิ่มแล้วก็นอน
สี่ครั้งมัน
เออ
นอน
จะ
จะตก
เสร็จแล้วเขาก็จะเริ่มแปลงรูปลดลงเขาก็จะเริ่มโตแล้ว
นอน ใช่ ใช่
แน่นา
บิดมวยก็เปิดบิดบ้าก็เปิดเองเลย
ตัวหม่อนเนี่ยจะนอน
เราไป
ตามประสบการณ์ที่ยายเลี้ยงนะยายบอกว่า
เออ
นอน4 ครั้งครั้งที่ 4โตละ
ใช่ โอ้
เตรียมสุกใช่ไหม
เตรียมสุกก็นอนอีก7 ครั้ง
บอก
ตื่นอีก7 ครั้งอีก ใช่ไหมยาย
นากี่บอก
แต่ก็
มิมวยมิเบื่อมิไปมิป้อน
บอกบิดมวยไอ้ก็ปืนบิดบ้าไอ้ก็ปืนบิดไปก็ปืนบิดป้อนก็ แย่นั่นแหละนับไอ้เลย
ป้อนซ่อง
สี่นอนสี่ครั้งค่ะ
นับ5 6 7วันก็สุก
อือฮะ นอนสี่ครั้งเขาก็จะสุก
ก็จะเริ่มสุก
พอสุกพอแก่เสร็จแล้วก็เอาไปใส่
ใส่โจ
ใส่โจ
จอกเนาะ
ใส่กระด้ง
ใส่กระด้งแล้วก็ทำการแกะ เอาไปสาวไหมสาวไหมออกมาเป็นชิ้นผ้าไหมการที่จะมาเป็นผ้าไหมผืนงามๆนี้ได้ต้องเอามาทอเอามาย้อมเอามาแต่งงานฝีมือของชาวสุรินทร์เราที่เราภูมิใจเนาะคุณยายเนาะ
เป็นเส้น ฟังยาย ฟังคุณยายเล่าการเลี้ยงไหมนะคะ
ดูเขานั่งดูฝีมือของเขา
ที่หายเกตไอ้จีไอ้จี
สวย
แต่ก่อนจะเป็นเส้นไหมแต่ก่อนคุณยายทำไร่ทำนาด้วย
อือฮึ
ก็เราไปไล่โดยจูนตาหนูเท่าจูนตะไงหนูเท่าจมเท
อืม
หนูเท่าจมเทเวลาจูนโดยตะไง
นอกจากเลี้ยงไหม เป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักคือทำนา
เออแล้วทำนา
ร้องลูกโอ้
พอเข้าไปนาก็สายตาก็บนไม่อยากให้ยาย
ร้องเกสกอง
หนักมากหนักเท่าไหร่ก็ทนนะจะไปทำนาที่หนักเลี้ยงไหมก็หนักแต่ก็ทน
เลี้ยง อืม ทนแต่ก่อน เลี้ยงไหมก็หนักทำนาก็หนัก
เพื่อให้ลูกหลานได้ผ้าถุงไหมใส่
ใช่สวยๆภูมิใจค่ะคุณยายเก่งมาก
เราต้องภูมิใจนะคะที่ได้ผ้าไหมงามๆแบบนี้มาใส่
คุณยายเก่งๆ
เนาะ
ไม่ประหยัดก็คำ
มากๆเลย
เยอะเขาบอกเขามีผ้าไหมสวยเยอะ
จวดว่า
ไหมสวยเยอะบอกคุณยาย
วันนี้เอามาให้ชมหนึ่งชิ้นกับผ้าไหมงามๆของคุณยายค่ะ เจ้าของต้นตำรับผ้าไหมของบ้านเรานะคะ
โอเคค่ะ
เก่งมากขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่รับฟังให้กำลังใจ
เก่งมากๆเลย จ้า
ชาวสุรินทร์กวนกล้วยคุณยายคนสวยคนสุรินทร์เก่งและเยี่ยมมากค่ะ
โอเคค่ะ คนสวยด้วย คนสวยแล้วก็คนสวยด้วย
ขอบคุณค่ะ